เฮ้ ว่าไงพี่บ่าว พร้อมไปแลกองทัพที่รักเราอย่างแรงละไม่ แต่ก่อนไปนะ ช่วยกดไลก์กดแชร์ให้กันสักที เอามาทายกันแล้วตะ มีใครบ้างวะ ที่ทำงานให้เรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีวันหยุด แถมไม่เอาตังค์สักบาท ก็กองทัพในร่างเรานี่แหละ พวกเม็ดเลือดขาวสุดแกร่งไงเพื่อน เออ ถ้าเรียกหรูๆก็ลิวโคไซต์เป็นเซลล์ภูมิคุ้มกันคอยปกป้องเราจากเชื้อโรคอะไรพวกเนี้ย แล้วที่มันหรอยนะเว้ย คือพวกนี้มาเป็นทีม แต่ละตัวเนี่ย skill ไม่เหมือนกันเลย ระตะ ทีมนี้มีทั้งหน่วยจู่โจมเร็ว คอยสวาปามแบคทีเรีย แล้วก็มีหน่วยพิเศษไว้ล่าไวรัสโดยเฉพาะเลย พอมีใครบุกรุกเข้ามาปุ๊บนะ ภารกิจเริ่มเลย หลักๆ แล้วมีอยู่ สอง แผน แผนแรกนี่สายบวกของจริง สายแหลก ส่วนแผน สอง นี่สายซุ่ม โป้งเดียวจอด แล้วจำหน้าไว้เลย มาดูท่าไม้ตายของแผนแรกกัน phagocytosis พูดง่ายๆก็คือ กลืนสดและย่อยทิ้ง ขั้นตอนมันง่ายๆเลย เจอศัตรู เข้าล้อม งาบเข้าเซลล์ แล้วปล่อยน้ำย่อยสลายทิ้ง จบข่าว แล้วไอ้พวกทหารด่านหน้านะพลีชีพเพื่อเราทั้งเพ ไอ้ที่เห็นเป็นหนองน่ะ ก็ซากพวกเขานั่นแหละพี่บ่าว และเพื่อให้ทัพเราแกร่งตลอด ลองทายดูดิ ว่าวันวันๆหนึ่งร่างกายเราผลิตทหารใหม่เท่าไหร่หนึ่งแสนล้านเซลล์ต่อวัน ใช่แล้วฟังไม่ผิดหนึ่งแสนล้าน มันจะเยอะไปไหนเนี่ย แต่ที่พีคสุดๆเลยนะเว้ย คือแผน B นี่แหละที่มันไม่ได้แค่สู้ แต่มันจำได้ด้วย คือพวก B กับ T cell เนี่ย มันสร้างเซลล์ความจำไว้ ถ้าไอ้หน้าเดิมกลับมานะ โดนจัดหนักกว่าเก่าอีก มันเหมือนตะโกนบอกว่า กูจำหน้ามึงได้นะ ไอ้ไวรัสคราวหน้าโผล่มาอีก มึงเจอกูแน่ ขนาดตอนเราหลับนะ มันยังสู้ยังสละชีพยังจดจำทั้งหมดก็เพื่อเราคนเดียวเลย และคิดแล้วแต่แล้วคนอย่างเราน่ะ จะยอมทุ่มเทให้ใครได้ขนาดนี้มั่ง เพื่อคนที่เรารักน่ะ และนี่แหละคือเรื่องราวของกองทัพที่รักเจ้าของแบบไม่มีเงื่อนไขเลยจริง ๆ ก็ดูแลกองทัพในตัวเราดีๆด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเจอกันพี่บ่าว